แผ่นดินโหด ภาคจบของกองบินซาตาน ผลงานนิยายจากปลายปากกา ก้องหล้า สุรไกร พระอาทิตย์ที่ร้อนเปรี้ยงผ่ากระบาลอยู่เมื่อตอนบ่ายลดความทารุณลงไปแล้วหลังจากนอนขดเอาแรงเหมือนลูกหมาที่ตะกายขึ้นจากน้ำในสภาพเปียกปอนไปทั้งตัวได้ผมก็เริ่มรู้สึกตัวว่ามีกำลังวังชาเพิ่มขึ้น ด้วยมีดพกสำหรับเดินป่าที่คมกริบผมจัดการแคะเอาหอยดิบมากินเข้าไปจนเรอเริ่มเดินลุดหน้าเข้าหาฝั่งที่เห็นแมกไม้ขึ้นหนาทึบสบายผมละหนนี้ไอ้เรื่องอดตายที่นี่เป็นอันว่าไม่ต้องคิดถึงมันอีก ราวๆ100 หลาจากฝั่งทะเลมาผมได้ยินเสียงเครื่องบินอีกหนคราวนี้ไม่ต้องรอให้ใครเตือนซ้ำประสบการณ์ทำให้ผมเพ่นพรวดเดียวหลบเข้าพุ่มไม้แหงนหน้าดูท้องฟ้าเหมือนกระต่ายแอบดูพญาเหยี่ยว ไอพ่นแบบมิก19ของทอพม่ากระหึ่มมาบินผ่านหาดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือผมด่าแม่มันตามชูกำปั้นลาสักวันหนึ่งเถอะขอให้ตัวผมได้มีโอกาสนั่งบนเครื่องบินทันสมัยอย่างมันบนท้องฟ้ามั่งวันนั้นจะได้พิสูจน์กันผมคงไม่เคราะห์ร้ายกระเสือกกระสนหนีตายไปอย่างนี้ชั่วชีวิตหรอกครับ สากเกลือจากน้ำทะเลติดล่างเหนียวหนับผมเจอลำธารเล็กๆที่น้ำตื้นไหลแรงใสสะอาดเข้าจนได้อีกประมาณสัก1 ไมล์ต่อมาอารามดีใจถอดเสื้อผ้ากับปืนพกกองไว้เดินเปลือยกายลุยลงไปหาความเย็นสดชื่นของมันอย่างแฮปปี้ที่สุดบะเย็นชื่นใจชะมัด แช่จนสะใจสะอาดหมดจดตั้งแต่ปลายเท้าจรดเส้นผมลุกขึ้นเดินลุยกับน้ำลึกแค่โคนขาอ่อนเท่านั้นกายกำยำสีทองแดงของผมจึงเปลือยตระหง่านขณะหมุนตัวกลับพอมาถึงกองเสื้อผ้าตายห่ามันอันตรธานไปซะแล้วผมหันรีหันขวางหรือตัวเองเสือกเอาไปวางไว้ที่ตรงไหนแล้วลืมแต่ตรงก้อนหินก้อนนี้ผมจำได้นี่นาว่าเอาปืนพกวางไว้เอาเสื้อกางเกงที่เพิ่งแห้งหมาดๆคลุมดิบดีผมเองก็ลงไปแช่น้ำใกล้ๆแค่นี้มันจะหายไปได้ยังไงเล่ามันแปลกพิลึก แล้วเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงก็ดังขึ้นผมสะดุ้งเฮือกผีหลอกกลางวันหรือยังไงเหลียวควับไปพอเห็นเจ้าของเสียงถนัดก็รีบทิ้งตัวลงน้ำเสียงดังตูมแล้วพับเพียบแต่ถึงจะเคยหน้าด้านหน้าทนยังไงผมก็อายเป็นเหมือนกันนะครับเพราะคนที่กำลังจ้องดูผมตาเป็นมันเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายจริงๆหล่อนยืนขึ้นตัวตรงผมยาวสยายประบ่าสวมเสื้อคอกระบอกป้ายมาทับกันไว้ข้างหน้าใช้เชือกแทนกระดุมและนุ่งสโลงลายพลอยเอวมีดาบสั้นด้ามฝังพลอยวาววามทรงโปร่งงามหน้าหวานหยดหล่อนชูเสื้อผ้าและปืนพกของผมพลางเอ่ยเสียงกลัวการหัวเราะ คุณกำลังหายนี่ใช่ไหม ผมพยักหน้าทันทีปากคอสั่นต่อไป ใช่คุณเอาของผมไปทำไมโยนมานี่บอกก่อนคุณมาจากไหนหน้าตาคุณไม่เหมือนพวกเราผมมากับเรือจับปลาหลงทางมาตอนตีอวนแล้วโดนพายุคุณเป็นใครที่นี่ที่ไหนกรุณาบอกผมด้วย งั้นคุณก็ไม่ใช่คนพม่านะสิใช่ไหมผมเป็นคนไทยกรุณาโยนเสื้อผ้าผมมาเถอะครับ ใบหน้ายิ้มแย้มของหล่อนเปลี่ยนไปทันทีเหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างตระหนกคนไทยตายแล้วเร็วเอาเสื้อผ้าแล้วปืนของคุณคืนไปรีบขึ้นมาแล้วไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ผมรับเสื้อผ้าที่หล่อนโยนมาให้พลางสวมอย่างว่องไวลุยน้ำขึ้นไปสาวแต่งตัวแปลกหน้าตาคมหน้าผากกว้างนูนเด่นผิวค่อนข้างคล้ำคนนี้ไม่มีท่าทางขี้เล่นหลงเหลือแม้แต่นิดเดียวผมแปลกใจทำไมมันถึงเปลี่ยนไปอย่างนั้นชั่วขณะที่ผมบอกหล่อนว่าผมเป็นคนไทยแค่นั้นเอง ทำไมผมต้องรีบที่นี่ที่ไหนคุณยังไม่ได้บอกผมเลยคนสวย คุณกำลังอยู่บนเกาะมินดาวที่นี่เป็นศูนย์ฝึกกำลังกองกำลังนาวิกโยธินของพม่าเมื่อคืนมีวิทยุประกาศว่าเครื่องบินขับขี่โดยต่างชาติล่วงล้ำเข้ามาและถูกยิงตกกลางทะเลเขาให้รางวัลคนที่พบเห็นหรือจับกุมหรือฆ่านักบินที่รอดตายด้วยราคาเงินมากทีเดียวคุณโชคดีนะยังไม่มีใครมาพบก่อนฉันเชื่อว่าคุณไม่ใช่ชาวประมงคุณต้องเป็นนักบินแน่เพราะปืนพกและนาฬิกาข้อมือของคุณไม่ใช่คนธรรมดาใช้ ชิบหายละถ้าอย่างนั้นผมยืนนิ่งพูดอะไรไม่ออกเพราะความตื่นเต้นจนครู่ใหญ่จึงหลุดปากออกมา แล้วทำไมคุณบอกผมเล่าทำไมไม่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ผมหนีเพราะอะไรคุณผู้หญิงเพราะฉันไม่ใช่พวกพม่านะสิเกาะนี้เป็นของคนมอญฉันชื่อมูตาเป็นลูกนายบ้านฐานพม่ายึดครองเกาะนี้นานแล้วและปกครองคนมอญอย่างกดขี่มานานแล้วหลายชั่วคนเหมือนเราเป็นทาสคุณรีบไปเถอะ หล่อนพูดไม่ทันจบเงี่ยหูฟังแล้วตากลมโตก็ลืมโพลง มีเสียงคนกำลังจะมาฐานนาวิกโยธินพม่าหรือเปล่าไม่รู้หลบก่อนเร็วเจอเราเข้าเราจะลำบากด้วยกันทั้งคู่ หล่อนคว้าข้อมือผมลากเข้าไปในกอหญ้าที่ขึ้นริมลำธารสูงท่วมหัวพอร่างเราสองคนฟุบหมอบลงมีเสียงคนกลุ่มใหญ่เดินใกล้เข้ามาเอะอะเป็นภาษาพม่ามันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้จุดที่เรากำลังฟุบอยู่สาวมอญที่มาพบผมยังไม่นึกไม่ฝันตัวสั่นเทิมเอามือกำแน่นจุกปากด้วยความกลัวผมกำด้ามปืนพกแน่นเหมือนกันใกล้เข้ามาถ้ามันเห็นผมไม่มีทางอื่นนอกจากขอซื้อชีวิตตัวเองด้วยราคาแพงที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนตัวเองจะตายผมต้องฆ่ามันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3คนเมื่อตัดสินใจแล้วก็เตรียมพร้อม โชคดีมันเดินผ่านไปโดยมองเราไม่เห็นแม่สาวมอญเนื้อตัวเย็นเฉียบเบียดผมแน่นหล่อนขยับตัวพอรู้ว่ามือข้างผมกอดเข้าไว้ซะแล้วปล่อยฉันสิพวกนั้นไปหมดแล้ว ผมวางปืนจ้องหน้าหล่อนเรากำลังนอนคว่ำเบียดกันอยู่พอผมขยับตัวพลิกตะแคงร่างอวบอัดกลมกลึงของสาวสวยผิวคล้ำผู้นี้ก็เกือบจะเรียกได้ว่าโดนผมตะกองกอดไว้แนบแน่น ในชีวิตไม่เคยเลยสักครั้งที่การกอดผู้หญิงเคียงข้างแนบแน่นถึงอย่างนี้แล้วจะปล่อยไปดีๆโดยไม่มีอะไรกันสันดานผมมันชั่วช้าแก้ไม่หายสักทีปล่อยฉัน หล่อนเอ่ยอีกแต่คราวนี้เบาลงนิดหนึ่งในตาตื่นเหมือนนางกวางหล่อนคงชักจะเดาออกว่าผมกำลังจะทำอะไรอย่านะหล่อนห้ามอีกแต่จมูกผมเลื่อนไปชนแก้มหล่อนเขาฟอดหนึ่งแล้วสาวมอญผู้เต่งตึงไปทั้งร่างเบี่ยงกายหนีดิ้นจะให้หลุดแต่อ้อมแขนผมที่รัดไว้รับรองไม่มีทางอย่าดิ้นเลยมุตาผมอดใจไม่ไหวคุณน่ารักเหลือเกินไม่เอานะนี่เนรคุณเหรออย่าข่มเหงผู้หญิงสิผมไม่ได้รังแกข่มเหงอะไรอย่างที่คุณคิดคุณน่ารักเกินกว่าผู้ชายคนไหนจะอดใจต่อไปได้เห็นใจผมเถอะนะ ผมกอดหล่อนเข้ามาจนอกเราเบียดแน่นเข้าหากันตัวสาวมอญแสนสวยสั่นไปหมดทั้งตัวผมจูบหล่อนจนได้ 2-3 ครั้งเลื่อนปากไปพยายามจะประกบจูบกับปากหล่อนจู่ๆอาการขัดขืนของหญิงสาวชาวเกาะในเขตพม่าก็อ่อนระทวยเลิกแข็งขืนจนผมแปลกใจมุตาเงยหน้าหลับตาให้ผมจูบตามสบายอย่างไม่คาดฝันกำลังจูบหล่อนอยู่นั่นเองผมก็สังหรณ์ใจในอาการเอี้ยวตัวของหล่อนขึ้นทันควันรีบหันมาดูเกือบตายโหงไปแล้วไอ้กาลันผมด่าตัวเองในใจพอเห็นมือเรียวยาวของหล่อนกำลังดึงดาบสั้นออกจากฝักที่เอวเงื้อขึ้นสูงถ้าผมไม่หันมาหล่อนคงเสียบลงมาแล้วไวจริงๆแม่คุณเอ๋ยชักออกมาตอนไหนก็ไม่รู้อย่ามุตาปากร้องห้ามหล่อนมือยกขึ้นตะครุบข้อมือของสาวมอญใจเด็ดไว้ทันควันผมบิดซะทีเดียวด้วยการพลิกข้อมือตามหลักสูตรจู่โจมอย่างง่ายๆดาบสั้นในมือหล่อนก็หลุดผอยหล่นลงพอขยับตัวได้ผมจำเป็นต้องสวมหัวใจหินชั่วคราวขึ้นคล่อมทับร่างหล่อนไว้ใช้ขาทับร่างกายท่อนล่างสองมือกดตรึงท่อนแขนของมุตาและตวาดหล่อนอย่างลืมตัวคุณนี่ใจดำเป็นบ้าโดนจูบทีสองทีใจคอถึงกับฆ่าคนอื่นได้ลงคอเชียวเลยไม่น่าเลย หล่อนไม่ตอบเม้มริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอตา ผมไม่ล่วงเกินอะไรคุณหรอกนะแต่ว่าจะมาพูดกันให้รู้เรื่องผมยอมสารภาพแล้วเอาผมคือนักบินที่โดนยิงร่วงเมื่อคืนนี้ตามที่วิทยุทางการพม่าประกาศนั่นแหละเราจะให้ผมหนีไปทางไหนมีแต่ทะเลรอบด้านถ้าที่นี่เป็นเกาะอย่างคุณว่าแต่ถ้าคุณไม่หนีคุณก็ถูกฆ่าตายหล่อนตอบดูน้ำเสียงค่อยเป็นมิตรขึ้นเมื่อเห็นว่าผมไม่หักหาน้ำใจด้วยการล่วงเกินหล่อนแน่ ไม่มีทางอื่นที่ผมจะหลบจากพวกนาวิกโยธินนั่นหรอ หล่อนนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ผมปล่อยมือให้เป็นอิสระมุตาบีบข้อมือทั้งสองข้างของหล่อนไปมาคงจะขัดยอกไม่ใช่น้อยเหมือนกันขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บไม่เป็นไรฉันอยากพาคุณเข้าไปในบ้านแต่กลัวพ่อจะบอกพวกทหารพม่าถึงแม้พ่อจะเป็นมอญแต่ก็เชื่อฟังกฎหมายพม่าอย่างดีเหมือนกัน ผมเกิดความรู้สึกผิดหวังขึ้นเป็นครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นผมคงหมดปัญญาแล้วไม่มีวันรอดพ้นเงื้อมือทหารพม่าไปได้แน่ หล่อนจ้องหน้าผมเหมือนตัดสินใจแล้วเอ่ย แต่ถ้าคุณสัญญาว่าจะเชื่อฟังฉันทุกอย่างบางทีฉันอาจพาคุณขึ้นบนยอดเขาที่เห็นลิบๆโน่นมีพวกโจรทวายแก๊งหนึ่งใช้เป็นที่หลบซ่อนหัวหน้ามีลูกชายเป็นเพื่อนกับฉันเขาอาจต้องการคนที่มีความรู้ด้านวิชาทหารอย่างคุณก็ได้ใครจะพาผมไปฉันเองแต่ต้องรอพรุ่งนี้เช้าพอท้องฟ้าสว่างฉันจะมาพบคุณรอตรงนี้ก็แล้วกันเอ้าแล้วคืนนี้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองปล่อยฉันไปถ้าคิดว่าเราเป็นมิตรกันฉันจะช่วยเหลือคุณจริงๆตกลง ผมขอบใจหล่อนพลางปล่อยมุตาเป็นอิสระไป แต่ว่าฉันจะลองพูดทาบทามพ่อดูถ้าพ่อไม่ใจร้ายเกินไปบางทีคุณอาจอาศัยอยู่กับเราได้ชั่วคราวจนกว่าเรือที่จะข้ามไประนองมาถึงคุณก็อาจจะหลบออกจากที่นี่ในคราบของกุลีพม่าที่ไปรับจ้างทำงานในเหมืองแร่ที่ระนองก็ได้ ขอบใจขอบใจมากมุตาฉันไปละดูแลตัวเองให้ดีนะไม่ใช่พรุ่งนี้มาพบคุณตามนัดแต่เจอคุณเป็นศพไปแล้วอย่าพูดดีกว่าผมเสียวฮะ ปล่อยให้หล่อนลุกขึ้นมุตาหันมายิ้มจัดแจงเสื้อผ้าใหม่เก็บดาบสั้นสอดใส่ฝักแล้วเดินลับหายไปผมเองเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าหล่อนจะกลับมาหล่อนอาจจะพาขโยงทหารพม่ามารวบผมซักก็ได้ใครจะรู้อนาคตมันมีอะไรแน่นอนเล่าครับ ผมย้ายที่อยู่ถึง2 หนหลังจากมุตาไปแล้วไอ้เรื่องไว้ใจทางวางใจคนถึงโบราณไม่สอนไว้ผมก็เป็นคนประเภทไม่ยอมเชื่อใครอยู่แล้วชีวิตที่เจอมาหลายสมรภูมิช่วยให้เห็นบทเรียนจากของจริงมาว่าไม่อยากตายโหงเหมือนหมาอย่าไว้ใจแม้แต่เมียที่นอนกอดกันทุกวันในมุ้ง ผมนอนให้ยุงกัดบริเวณท่อนขาและมือจนแดงเป็นจ้ำๆน่าเกลียดชะมัดญาตินึกขอบคุณความเคยชินตั้งแต่สมัยทำงานกองทัพอากาศไอ้กันในยวนก่อนออกบินใน Flying สุดจะต้องมียาแก้ไข้จับสั่นและยาฆ่าเชื้อโรคในน้ำที่เรียกว่า ดีแอนตี้เซปติกไว้ติดตัวเกิดฉุกเฉินต้องตกค้างในป่า ผมหวดเข้าไป2 เม็ดก่อนนอนเพราะฉะนั้นถึงได้เชื่อใจว่ายังไงสายุงคงไม่หามเอาผมไปเป็นสมาชิกคนพุงโลเพราะไข้จับสั่นแน่ นกการ้องกันให้แซดพอเบิกอรุณความมืดอันน่ากลัวรอบข้างหายไปไอ้ความรู้สึกพอเห็นวันใหม่มันก็พีลึกอยู่ครับธรรมชาติมันดีก็จริงแต่พวกพม่า5 ท่อนที่ชุมนุมเป็นกองพันบนนี้มันทำให้รอบด้านหน้าหวาดระแวงไปหมด พยายามคลานมั่งวิ่งมั่งกลับมายังจุดเดิมที่แยกกับมุตาเมื่อคืนแต่หลบไปซะอีกด้านกะว่าถ้าหล่อนโผล่มาผมคงเห็นก่อนแน่เพื่อเหนียวไว้ก่อนล่ะครับแม่เล่นยกพวกมาจับผมเข้าให้จะว่ายังไงรออยู่สักเกือบ2 โมงเช้าเห็นจะได้สาวมอญผู้มาเกี่ยวข้องกับชีวิตผมยังไม่ตั้งใจก็แหวกป่ามองซ้ายมองขวาโผล่มาเพียงตามลำพังผมพยายามจ้องดูด้านหลังหล่อนให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบเดินตามมาแน่ๆก็ค่อยๆย่องออกมาขณะที่แม่คนนี้หันรีหันขวางตรงที่ผมกับหล่อนซุ่มกันอยู่เมื่อวาน ยูผมอยู่นี่มุตา ยกมือขึ้นป้องปากเรียกหล่อนเบาๆวันนี้หล่อนแต่งตัวเข้าท่านุ่งกางเกงสีขี้หมาเสื้อเชิ้ตสีกระเป๋ามีเข็มขัดผ้าหัวสี่เหลี่ยมคาดทับและเจ้าเข็มขัดเส้นนี้ทำหน้าที่แทนเข็มขัดปืนพกของหล่อนไปในตัวเพราะติดกับเอวขวาหล่อนพกปืนออโตเมติกโผล่ด้ามออกมายังไม่รู้ยี่ห้ออะไรหล่อนหันหน้ามายิ้มให้เห็นฟันขาวเรียงเป็นระเบียบในปาก โอ้โหเช้านี้คุณน่ารักที่สุดเลยรู้ไหม รอยยิ้มหล่อนอันตรธานไปเดินเข้ามาหยุดเท้าเอวใกล้ๆจำเป็นด้วยเหรอที่คุณต้องยอคนแบบนี้ฉันรู้ตัวดีนะว่าน่ารักหรือน่าเกลียดแค่ไหนไม่ต้องมาบอกหรอก ผมแลบลิ้นออกมาโดยไม่ตั้งใจน้ำลายทำท่าจะไหลก็เวลายกมือขึ้นเท้าเอวนั่นไงครับหน้าอกหน้าใจขนาดเบ้อเริ่มในเสื้อเวนนั่นมันขยับพุ่งผงาดชูชันออกมาทันทีมุตาคงเห็นผมจ้องเฉพาะตรงนั้นหล่อนถึงได้รีบเอามือลงจากเอวซะเสียดายแท้ๆอีท่าแอนอกอย่างนี้ เมื่อคืนหนาวแย่ไหมหล่อนเปลี่ยนคำถามมองดูหลังมือและท่อนแขนของผมที่โดนยุงซัดจนลายไปทั้งตัว เกือบตาย <coughs> ผมแกล้งไอแคกแคกจะปอดบวมหรือเปล่าก็ไม่รู้ทั้งลมทั้งน้ำค้างผมนอนไม่หลับทั้งคืนคิดถึงมุตาเกือบทุกนาทีเลยก็ว่าได้ หล่อนส่ายหน้าทำไมก็ไม่รู้แล้วเอ่ยแบบจริงจังอีกครั้งนี่คุณไม่อยากรู้เมื่อเลยเหรอฉันไปเจรจากับพ่อเรื่องจะเอาคุณเข้าไปในหมู่บ้านผลเป็นยังไงผมกำลังจะถามทีเดียวครับได้ผลนะท่านยอมฉันต้องหว่านล้อมตั้งนานเนี่ยไม่รู้เหมือนกันทำให้คุณเพราะอะไรสงสัยชาติก่อนเคยอุปถัมภ์กันมามั้งครับเฮ้ยพูดดีๆนะคุณหมายความว่าอะไรเคยอุปถัมภ์กันชาติก่อน ผมหมายความว่าคุณคงเคยช่วยเหลือผมเมื่อชาติที่แล้วอาจเป็นนายเก่าผมหรือญาติผู้ใหญ่อะไรทำนองนั้นแล้วไปแต่คุณสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ทำความเดือดร้อนให้คนในหมู่บ้านเราคุณจะไม่เพ่นพ่านออกจากบริเวณบ้านฉันเด็ดขาดและต้องหัดพูดภาษามอญตลอดเวลาเพื่อทหารพม่ามาเจอคุณเข้า ผมหนักใจดูอะไรต่อมีอะไรมันยุ่งยากเหลือเกินหล่อนออกกฎซะจนผมรู้สึกว่าพาตัวเองกลับไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารใหม่อีกหน แต่ช่างมันเถอะนะไม่ต้องนอนให้ยุงหามในป่าหาอาหารกินเองมันวิเศษเท่าไหร่แล้วตัดใจซะอย่างนั้นผมก็รับปากทันควันว่ายินดีทำตามทุกประการไปงั้นออกเดินเลยแล้วจำไว้นะคุณคือญาติทางพ่อของฉันที่มาจากเกาะสองวิกตอเรียปอยนะชื่อมาจาจำให้แม่นมาจาเอาเป็นมะกะโทไม่ได้เหรอมันเพราะกว่านะนี่จะพาไปหาที่ปลอดภัยยังจะมัวมานึกถึงชื่อไหนเพราะไม่เพราะอีกคุณนี่มันแปลกพิลึก หล่อนหันมาดุเสียงเขียวผมเลยต้องหุบปากเดินตามก้นหล่อนต่อยๆจะว่าไปบั้นท้ายมุตาก็งามใช่น้อยทั้งแก้มซ้ายขวาพึ่งออกมางอนพองามเวลาเดินมันยักนิดๆเป็นเสน่ห์สนิกระไรเดินดูก้นกอยค่อนข้างใหญ่ของหล่อนจนเข้ามาในหมู่บ้านเกือบไม่รู้ตัว บ้านพ่อของหล่อนหรือจะว่าไปมันก็บ้านของหล่อนนั่นแหละครับปลูกอยู่ในสวนผลไม้ร่มรื่นมีทั้งมะม่วงลำไยน้อยหน่าส้มโอเป็นเรือนพื้นกระดานฝากระดานหน้าจั่วซ้อนตั้ง3ชั้นดูพิลึก มันค่อนข้างเงียบเชียบพอขึ้นไปก็เจอกับชายร่างใหญ่อายุสัก60กว่านั่งเอ้เตะคาบยามวลใหญ่โตเบ้อเร่อพ่นควันขโมงพิงอยู่เสากลางห้องที่ข้างบนมีเขากวางตอกติดอยู่หน้าตาแกมีสง่าราศีพอสมควรคงไม่ผิดตัวในบ้านพ่อของมุตาแน่ผมยกมือไหว้หมับเข้าทันควัน เจริญสุขบ้านเราชาวมอญยินดีต้อนรับนั่งลงสิ ผมนั่งคุยกับแกอยู่ 4-5 ประโยคเราใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกับที่ผมพูดกับมุตานั่นแหละแต่ว่าลุงยีสุยะคนนี้แกพูดถี่ฟังดูต้องเดาเอามั่งเล่นพูดคำฝรั่งเพี้ยนไปหมดผมจะคุยกับแกสนุกได้อย่างไรแกเองก็คงรำคาญใจพูดได้เดี๋ยวเดียวก็โบกมือให้ลูกสาวพาผมไปพักในห้อง มีผู้หญิงมอญรูปร่างอ้วนตุ๊ตาอีกคนมาช่วยจัดแจงข้าวของให้ผมผวาแปดตลบเพราะหล่อนส่งผ้าชิ้นหนึ่งมานุ่งซะคนที่นี่เขาแต่งตัวแบบพม่าใช้สโลงทั้งนั้นไอ้กางเกงประหลาดชุดติดกันของคุณนี่โผล่ออกไปใครเห็นเขาสะดุดตาทันทีพอนุ่งสโลงที่นี่คุณก็เหมือนพวกเราที่นี่นั่นแหละ มันไม่หลุดง่ายๆหรอมุตาขมวดชายพกแน่นๆสิหรือเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันหาเข็มขัดเก่ารัดมันไว้ชั้นหนึ่งก่อนได้ได้ถ้าอย่างนั้นเขายังชั่วครับ หล่อนเดินออกไปจัดการเอาเข็มขัดเส้นหนึ่งมาผมเปลี่ยนผ้าเอาชุดบินที่เปียกแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วเปียกออกสวมสโลงเข้าไปจะขมวดปมแบบผ้าขาวม้าหรือก็ไม่ถนัดกำลังเก๊ๆกังๆหล่อนคงรำคาญเลยปราดเข้ามา แหมดูมันยุ่งยากนะมาจะสอนให้ขมวดปมแบบนี้ หล่อนเหนี่ยวขอบสโลงออกไปทันทีคงกะช่วยผมนุ่งผมคว้าขอบไว้ไม่ทันหล่อนก้มลงมาดูก็สะบัดหน้าพลืดหน้าแดงระเรือเจอเนื้อแท้ของผมเข้าสิครับก็กางเกงในผมไม่ได้นุ่งในตอนนี้อุ๊ย หล่อนร้องได้แค่นั้นผมสิตีหน้าไม่ถูกมันคงดูพิลึกแน่ ผมขอโทษ หล่อนผะไปทันควันหันหลังให้ทันทีนุ่งเองคนผีอะไรก็ไม่รู้ คงพูดไปอย่างนั้นแต่เห็นจรวดทอในระยะเผาขนเชื่อเหอะนะถึงมันจะอยู่ในลักษณะนาคาหดหัวห้อยสยบแต่ไซส์ของมันคงเล่นเอาหล่อนใจเต้นระทึกผมรับรองได้ นุ่งสโลงเสร็จอ่ะไม่เลวนี่หว่าผมเดินกลุยกลายไปมาหล่อนก็เริ่มสอนภาษามอญอย่างง่ายๆผมพยายามจำเอาไว้ถึงจะเป็นภาษาที่ใช้ในวงแคบๆแต่ทว่ามันมีประโยชน์มหาศาลสำหรับการดำรงชีวิตอยู่เพื่อเอาตัวเองให้รอดจากเงื้อมือทหารพม่าที่ผมรู้ว่ากำลังไล่ล่านักบินที่ถูกยิงตกเกือบทุกตารางนิ้วบนเกาะแห่งนี้ วันที่3ผมก็ทราบว่าอีก2สัปดาห์จะมีเรือหาปลาเอากุ้งออกไปส่งในน่านน้ำไทยและวันนั้นแหละคือวันที่ผมจะได้อาศัยคืนกลับสู่ไทยแลนด์แดนกำเนิดโดยไปในคราบลูกเรือธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่คนเราถึงเวลามันจะซวยเรื่องมันก็วิ่งมาหาเอาจนได้ตอนบ่ายวันเดียวกับที่ผมรู้ข่าวกำหนดเวลาจะเดินทางข้ามกลับไปเมืองไทยด้วยเรือประมงนั่นเองชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ก็เดินมาบนบ้านของลุงยีสุยะหัวหน้าชุมชนมอญในเกาะนี้ไอ้ความที่ไม่อยากอยู่บ้านเขาเฉยๆแบบไม่ทำอะไรทำให้ผมเสือกมาช่วยคนซักผ้าเก็บผ้าที่ตากแดดไว้แห้งแล้วใส่กระมังอยู่ตรงนอกชานพอคนกลุ่มที่ว่าพรวดพราดขึ้นมาผมจะหลบออกไปก็ไม่พ้นซะแล้วเสียงไอ้คนหน้าพูดภาษาพม่าเร็วปลอมาที่ผมตายห่าแบบนี้ผมจะหาทางออกยังไงเรา แม่คนซักผ้ารีบพูดโต้ตอบออกไปแต่ไอ้นั้นกลับดุผมเดาว่ามันคงบอกว่ามันไม่ได้พูดด้วยแล้วชี้มาที่ผมแล้วถามซ้ำหมดพาผมกอกลูกในตาชี้ที่ปากเอ่ยภาษาใบ้ทันที แบะอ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 ะแบะแบะอะ พวกมันหัวเราะกันคลืนคราวนี้ดูเหมือนผมจะรอดตัวไปได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ทั้งมุตาและพ่อหล่อนไปไหนเห็นลงเรือนไปแต่เช้าไอ้ใบมานี่สิไปซื้อเหล้าให้หน่อยนั่งรอนายบ้านอยู่ตรงนี้แหละไปมันพูดภาษาอังกฤษกับผมแล้วพางส่งเงินให้ผมเองนั้นในใจกะหลบไปให้พ้นมันหารู้ไหมว่าตกหลุมพรางเข้าแล้วจังหนับพอยื่นมือไปหยิบแบงค์ปั๊บมันโวยออกมา ใช่นี่แน่ๆใส่กุญแจมือมันฟังภาษาอังกฤษออกเข้าใจใช่คนที่เจ้านายกำลังต้องการตัวแน่รวบไว้ก่อน พวกมันโจรเข้าใส่ผมทีเดียว3คนจะขยับตัวโผลเข้าซัดกับมันหรือก็ช้าเกินการซะแล้วเพราะไอ้คนที่เข้าข้างหน้าควักกุญแจมือออกมากดหมับเข้าให้อิสรภาพผมโบยบินไปอีกหนหนึ่งไอ้พวกนี้มันใครกัน ไอ้พูดสิเอ็งไม่ใช่คนใบ้นี่หว่ารู้ภาษาอังกฤษด้วยบอกมาเอ็งรอดจากเครื่องบินตกมา 3-4 วันก่อนใช่ไหม ผมไม่ตอบแข็งใจหุบปากคนถามถ้าจะขัดใจมันเหวี่ยงกำปั้นปังออกมาเสียงหมัดกระทบหน้าผมเซถลาลงไปคุกเข่ากับพื้นชาดิกไปทั้งแถบบริเวณที่ถูกชกมือที่ถูกสวมกุญแจยันกระดานไว้หมัดมันหนักชิบหายมึนไปหมดแต่มันก็ยังไม่หนำใจปรีเข้ามาง้างเท้าลา พูดออกมาถ้าไม่พูดมีหวังมึงโดนเตะตายคาตีน ผมกำลังนั่งงงงันไม่รู้จะพูดกับมันดีหรือไม่ตีนซ้ายไม่สวมถุงของไอ้เหี้ยมมอหายตัวนั้นก็เหวี่ยงตูมออกมาผมยกแขนกันอย่างยากเย็นเพราะติดกุญแจมือแต่ก็พอผ่อนหนักเป็นเบาได้มั่งแต่เสียงก็ดังผางสนั่นผมลงไปนอนตะแคงบนพื้นกระดานอีกครั้งท่อนแขนแทบจะพังผมจำหน้ามันไว้ไอ้นี่มือตีนหนักชิบหายแต่ละตูมที่ซัดออกมาผมผวาหวิดจะดิ้นไม่เคยเจอคนลำหนักอย่างมันเลย เอามันลงไปเลยเป็นไงสั่งคนในบ้านไว้ทนายบ้านมาให้ตามไปหาเราที่โรงเก็บข้าวสารสำหรับส่งกองทัพนู่น พวกมันหันไปเจรจาส่งเสียงล้งเล้งกับคนในบ้านที่กำลังหน้าตาตื่นด้วยกันทุกคนจากนั้นก็กระชากลากถูผมลงไปยังรถยนต์แบบจี๊ปหน้าสั้นสีขาวติดตัวหนังสือพม่าไว้ยึกยักไปหมดบนรถมีผู้ชายหน้าซีดไว้หนวดหลอมแหลมอายุสัก40นั่งอยู่ก่อนหมอมีท่าว่าจะแย่ยิ่งกว่าผมเพราะโดนล่ามโซ่ขนาดใหญ่ติดไว้กับรถเลยทีเดียว มันผลักผมเข้าไปนั่งติดกับแกแต่นั่นหันมาถามผมเป็นภาษาอังกฤษเบาๆ แกเป็นใครพวกต่างด้าวละสิกันได้ยินมันพูดกันว่าจะมาที่นี่เพื่อเอาตัวคนน่าสงสัยในบ้านหัวหน้ายีสุระไปสอบถาม ผมพูดเป็นครั้งแรกเพราะคนตะคอกผมเมื่อกี้นี้ปีนไปนั่งตอนหน้ารถแล้วด้านหลังมีพวกมัน3คนถือปืนกลแบบ AK47 หรืออาก้าระวังเราอยู่ขณะรถเริ่มเคลื่อน พวกนี้มันใครครับจะว่าทหารพม่าก็ไม่ใช่ไม่เห็นแต่งเครื่องแบบ ไอ้พวกหากินกับกองกำลังพม่าไงปกติมันจะรับใช้ติดต่อส่งเสบียงอาหารให้กับพวกนาวิกโยธินที่มาฝึกบนเกาะนี้ถ้ามีอะไรจะช่วยพวกพม่ามันอาสาทันทีมันเป็นพวกมอญครึ่งชาติแม่เป็นพม่าก็มีเป็นพวกยะไข่ก็มีมันคงเห็นแกเข้าที่ไหนสักแห่งถึงจับตัวไปเพื่อจะได้รางวัลจากพวกนั้นไง ซวยแล้วแกล่ะโดนข้อหาอะไรถึงถูกล่ามโซ่ติดกับรถเป็นช้างอย่างนี้ กันชื่อยะตองยีเป็นพวกท่านอูมาเพหัวหน้าโจรทวายบนภูเขาด้านหลังนนมาที่วัดกับคนของกันอีกคนหนึ่งโดนไอ้พวกนี้เข้าจับตอนสู้กันเด็กของเราถูกแทงตายแต่ป่านนี้ท่านหัวหน้าใหญ่คงรู้เรื่องแล้ว ผมโล่งอกไปนิดที่ไอ้พวกนี้ยังไม่รู้ว่าผมเป็นนักบินไทยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกพม่าก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อของมูตาเอาผมมาให้ข้าวให้น้ำอยู่แต่ในไม่ช้ามันคงรู้เพราะผมจะทนการบีบบังคับและทรมานอย่างโหดเหี้ยมของมันยังไงไหว ผมก็รู้นี่ครับแถบนี้มันยังใช้วิธีตอกเล็บบีบขมับหรือเอาครีมลากลิ้นออกมาบังคับให้พูดความจริงมันสุดแสนทรมานผิดผู้ผิดคนทั้งนั้น แต่กันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะน้องชายเกิดอะไรขึ้นอย่าตกใจตั้งสติให้ดีอยู่บนรถคันนี้ก็แล้วกัน ทีแรกผมไม่เข้าใจว่าทำไมตาโจรทวายคนนี้พูดอย่างนั้นแต่พอรถวิ่งมาอีกสัก10 นาทีได้เรากำลังนั่งเงียบไม่ได้พูดอะไรกันเสียงปืนก็กังวานลั่นแหวกเสียงคำรามของเครื่องยนต์รถจี๊ปที่เราถูกพานั่งมา รถถลาเข้าหาคูน้ำข้างถนนดินลูกรังที่เรากำลังผ่านผมเห็นคนขับฟุบหน้าลงกับพวงมาลัยใครคงแอบส่องเข้าให้แล้วไอ้คนนั่งข้างรีบตะครุบพวงมาลัยรถไว้หักกลับเสียทันแล้วหันไปบอกเพื่อน ไอ้จาโรโดนยิงเอามันไปพ้นหน่อยข้าขับแทน แต่เสียงปืนก็หวดตูมขึ้นอีกโชเฟอร์จำเป็นที่เขาบังคับรถผวาทั้งตัวยกมือปิดหน้าฟุบควบไปอีกคนโอ้ยกูโดนแล้ว มันร้องเสียงลั่นคราวนี้รถพุ่งเข้าหาข้างทางโดยไม่มีคนช่วยดึงพวงมาลัยกลับรถจี๊ปคันนั้นพุ่งลงไปในคูน้ำข้างทางผมเห็นอย่างนี้จะทนยังไงไหวขืนช้ามีหวังไม่เจอลูกปืนตายก็กินน้ำในคูนั่นพุงกลางเลยเผ่นลงไปข้างล่างพร้อมกับไอ้คนคุมหลัง3คนที่ถืออาวุธอยู่แต่พอตีนถึงดินเสียงปืนก็ระเบิดกึกก้องออกมาคราวนี้ไม่ซัดทีละนัดแล้วแต่ว่ามันหวดเป็นชุดๆปืนกลทั้งนั้นมันพะยะค่ะผมนึกในใจขณะพุ่งตัวลงถลายหลบไปกับพื้นดินข้างถนน การระดมยิงยังโหดร้ายดำเนินไปเกือบ5 นาทีเต็มที่ผมกดหัวแนบอยู่กับพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นนั่นบอกตรงๆว่าเป็นการยิงข้างเดียวที่รุนแรงที่สุดที่ผมเคยพบเคยเห็นมาก่อนก็ว่าเหอะครับ หลังเสียงปืนสงบลงไอ้ฝ่ายชนะไม่ต้องเดาก็คงรู้กระมังฝ่ายที่ซันโวออกมานั่นแหละเสียงตายะตองยีโจรถวายส่งภาษาเอ็ดอึงพวกที่โผล่มาใหม่ตรงเข้าช่วยแกเสียงปืนพกสั้นดังอีกนัดมันคงยิงตัดโซ่เหล็กที่ล่ามแกไว้พอแกลงมาผมดีใจรีบลุกพรวดไปหาไอ้ยาไอ้ห่าพวกนั้นหันควับมาคนหนึ่งยกปืนยิงเร็วในมือทำท่าจะหวดผม เอ้ย เสียงตายะตองยีตะโกนโจรเข้าปัดแล้วก็เอ่ยภาษาฝรั่งแบบไม่ค่อยชัดนักดังออกมา คนนี้โดนจับมาจากบ้านในบ้านโน่นอย่าทำอะไรเขาเฮ้ยยูมารู้จักพวกเราไว้ ใจหายหวิดมองเท่งไปแล้วไหมเนี่ยผมยิ้มกระเรียกกระลาดเข้าหาพวกโจรถวายที่เข้ามาดักชิงตัวพรรคพวกมันไปแล้วพลอยให้ผมรอดตัวได้อีกมือหนึ่ง ทีนี้น้องชายจะกลับไปบ้านนายบ้านไม่ได้แล้วนะตอนไอ้พวกนี้จับมามีคนเห็นตั้งหลายคนไม่ปลอดภัยแน่ เอาละสิ กูตกที่นั่งเทวดาจรอีกแล้วแน่ยังไม่รู้ว่าจะหลบไปที่ไหนดี ตายห่าถ้าอย่างนั้นผมจะไปอยู่ไหนระยะตองยีญาติพี่น้องบนเกาะนี้มีกับเขาสักคนเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรยิงปืนเป็นไหมหน่อยเสือกถามเรื่องนี้กับผมได้จำเป็นจำใจต้องตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ พอยิงได้ถ้างั้นเหมาะไปอยู่ด้วยกันเลยบนภูเขาที่นั่นไม่ยอมเอาไอ้พวกหน้าตัวเมียขึ้นไปอยู่แล้วเจ้านายกำลังอยากได้คนเพิ่มอยู่แต่ว่าต้องอดทนนะผมคิดว่าผมทนได้ไอ้พวกที่ลงมาช่วยแกคงจะเห็นมัวโอเอหรือยังไงนั่นแหละมันจึงรีบหันมาเอาข้อศอกกระทุ้งตายะตองยี ไปเถอะเดี๋ยวทหารพม่ามาเจอ